ลัคนาราศีพฤษภนะฮะสิบเจ็ดกันยาสิบเก้ากันยาไปมีเกณฑ์จะได้ริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกับคนในครอบครัวหรือไม่ก็บ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุฉันต้องริเริ่มมีเหตุใช้เงินใช้ทองในการลงทุนครั้งนี้สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอ สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภนะฮะอันนี้ไม่ได้ทายทั้งลัคนานะฮะไม่ได้ทายทั้งราศีทั้งลัคนาครับนะฮะเพราะว่า จะทายเฉพาะอาทิตย์ร่วมพุธแค่นั้นเพราะว่า คลิปเต็มเนี่ย ประมาณก่อนวันที่แถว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 วันไม่เกินวันที่ยี่สิบเนี่ยจะมีคลิปเต็มของลัคนาราศีพฤษภอยู่แล้วทีนี้เราเห็นว่าอาทิตย์ร่วมพุธได้ย้ายจากราศีสิงห์มาสู่ราศีกันทั้งคู่อาทิตย์เนี่ยย้ายวันที่สิบเจ็ดนี่ครับสิบเจ็ดกันยายนเขาย้ายส่วนพระพุธเนี่ยย้ายสิบเก้านะฮะก็สององค์เนี้ย ไหนลองดูซิมันมีความสำคัญนี่นะมีความสำคัญนี่สำคัญตรงไหนสำคัญตรงพุธเนี่ยพุธเป็นการเงินไง นะฮะ ลัคนา แล้วก็ พระศุกร์เนี่ย ดาวตนุรักษ์ประจำตัวท่านก็อยู่ตรงนี้ด้วย ลัคนาราศีพฤษภ นะฮะสิบเจ็ดกันยายนไปแล้วสิบเก้ากันยายนไปแล้วน่าจะมีความสำคัญอะไรกับคุณพอสมควรตัวคุณเงินคุณนะตัวคุณเงินคุณนะฮะน่าจะมีความสำคัญไหนจะอาทิตย์เป็นพันธุบ้านที่ดินยานยนต์ครอบครัวพ่อแม่อีกอ่ะเริ่มกัน ลัคนาราศีพฤษภดาวอาทิตย์ก่อน อาทิตย์นี่มาจากสิงห์อย่างที่บอกครับ สิงห์ก็คือพันธุครับ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวฉันอ่ะถ้าเป็นทรัพย์ทรัพย์สินก็บ้านที่ดินยานยนต์อ่านะฮะ มาสู่อะไรครับมาสู่ปุตตะครับ ปุตตะคืออะไรฮะปุตตะคือการริเริ่มครับ มีเหตุให้ริเริ่มอะไรอะไรใหม่ๆนะปุตตะจะเป็นเรื่องของบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงตัวเล็กๆก็ได้นะอ่าสัตว์เลี้ยงก็ได้นะอ่าบุตรบริวารนี่บริวารนี่อ้าวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนั่นแหละให้ข้าวมันกินทุกวันให้ที่มันอยู่บริวารฉันเลยแหละตัวจริงอ่ะไม่รู้ใครเป็นบริวารใครก็ไม่รู้จริงๆเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ย <laughs> เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวใครเป็นบริวารใครกันแน่วะเนี่ยนะฮะขี้ก็ต้องเช็ดนะฮะฉี่ก็ต้องหาผ้ามารองนะข้าวต้องซื้อให้กินนะฮะป่วยก็พาไปหาหมอเอ๊ะใครมันบริวารใครกันแน่วะนะ <laughs> เคยได้ยินว่าเป็นทาสหมาทาสแมวไม่มีละแมวหมาเป็นทาสเราไม่เคยเห็นมีแต่เราทาสหมาทาสแมวนะอ่ะเราเข้าเรื่องกันนะ ปุตตะมาสู่ภพที่ห้าไอ้ไม่ใช่ฮะพันธุมาสู่ภพที่ห้านะฮะพันธุมาสู่ภพที่ห้านะฮะ ภพที่ห้าอย่างที่บอกครับปุตตะ บุตรบริวารพันธุ มาสู่ปุตตะเนี่ย บ้านที่ดินยานยนต์อ่ะครอบครัวก่อนเอาเป็นบุคคลก่อน ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ คนในครอบครัวอ่ามาสู่ปุตตะนะฮะเหมือนกับปุตตะยังเป็นเรื่องของความยินดีก็ได้นะครับนะหรือการลงทุนก็ได้นะครับ เฮ้ยไปลงทุนอะไรกับพ่อกับแม่ไปลงทุนกับญาติผู้ใหญ่ไปลงทุนอะไรกับคนในครอบครัวได้บางคนก็เข้าหุ้นกับพ่อกับแม่เข้าหุ้นกับลูกอ่าลูกหุ้นกับแม่หุ้นกับพ่อได้ฮะหุ้นกับคนในครอบครัวริเริ่มกระทำการอะไรใหม่ๆ ที่เคยเจอ มีอย่างนี้ด้วยก็มีอีกแบบหนึ่งนะ นะฮะเอ๊ะไปลงทุนอะไรกับคนในครอบครัวบางคนก็ซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตครับ <laughs> นะก็เคยเจอก็เคยเจอว่ามันทายได้เอามันจริงซะด้วยแฮะ <laughs> มันจริงซะด้วยแฮะอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อย่างนี้แหละมีเหตุลงทุนอะไรใหม่ๆจะร่วมกับคนในครอบครัวหรือซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตได้หมดหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้มีเหตุได้ริเริ่มร่วมกับคนในครอบครัว หรืออะไรฮะ ริเริ่มกับพันธุก็คือบ้านที่ดินยานยนต์อ่าอันนี้เป็นทรัพย์สินบ้างแล้ว มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆโดยมีบ้านที่ดินยานยนต์เข้ามาสัมพันธ์บางคนก็ ถึงเวลาฉันจะซื้อรถใหม่ขับไปทำงานเสียทีอ่าขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้ามานานแล้วนะถึงเวลาแล้วที่ฉันจะขับรถไปทำงานสักทีอย่างนี้ก็ถ่ายได้เอาริเริ่มลงทุนเนี่ยขับรถไปทำงานเนี่ยหรืออะไรฮะ ซื้อรถใช้งานครับ ใช้งานในที่เนี้ยไม่ใช่แค่ขับไปทำงานเหมือนกับ ซื้อรถมาเพื่ออะไรฮะขนของส่งของวิ่งทำอะไรนู่นนี่นั่นคือใช้ในกิจการที่ของคุณก็ถ่ายได้นะเอาแล้วที่ดินล่ะ บางคนก็ซื้อที่ดินมาเพื่ออะไรฮะเริ่มต้นกิจการใหม่ๆนี่ ซื้อที่เลยบางคนก็ทำสวนทำไร่ทำนาครับเอาได้นะฮะได้สิครับทำไมไม่ได้ได้เลยแหละนะหรือบางคนเนี่ย ซื้อที่ เช่าที่ริเริ่มนะริเริ่มนี่ซื้อเช่าได้หมดนะฮะเอามาเป็นของฉันด้วยทางหนึ่งทางใดนะเป็นเจ้าของหรือเป็นกรรมสิทธิ์ชั่วคราวเช่นเช่าเงี้ยเช่าช่วงเงี้ยอะไรได้หมด เช่าที่จอดรถ เช่าที่ขายของ ได้หมดฮะได้หมดฮะมีเหตุตรงนี้เกิดขึ้นนะครับทีนี้อย่างที่บอกพระศุกร์เนี่ยตัวคุณ นะพระศุกร์เนี่ยตัวคุณ นี่ที่พฤษภนี่คุณคุณอยู่นี่คุณอยู่นี่นี่มีการริเริ่มอะไรใหม่ๆถ้าเป็นคนในครอบครัวถ้าเป็นทรัพย์สินก็อย่างที่บอกมา พระพุธนี่พระพุธนี่ พระพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนเลยฉันนี่บ้านฉันพระพุธบอกอาทิตย์พุธไออาทิตย์ศุกร์เธอมาใส่ชนะอันนี้พระพุธบอกเธอมาใส่ชนะอ่า ฉันคือเจ้าเรือน ปุตตะ นะ การลงทุนอยู่ตรงนี้แล้ว <laughs> การลงทุนอยู่ตรงนี้แล้วนะการลงทุนอยู่ตรงนี้แล้วนะแต่เขามาอีกภพเรือนหนึ่งครับ ที่มิถุนน่าสนใจกว่า มิถุนใครใครมิถุนเธอเป็นใครมิถุนนะพบการเงินครับโอ้โหยิ่งยวดเลยทีนี้นะพระพุธบอกฉันเป็นการเงินสำคัญพอไหมล่ะแกเออเหลือเหลือเลยแสดงว่า คุณ น่าจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆเห็นไหมอย่างที่บอกริเริ่มเมื่อพันธุริเริ่มอ่ะจะเป็นบุคคลจะเป็นทรัพย์สินริเริ่มอย่างนั้นแหละคุณอ่ะริเริ่มมีเงินมีทองเข้ามาในการริเริ่มนี้แสดงว่า เป็นเกณฑ์ใช้เงินลงทุนแล้วนะฮะลัคนาราศีพฤษภนะฮะสิบเจ็ดกันยาสิบเก้ากันยาไปแล้วฮะนะสิบเจ็ดกันยานี่ก็อาทิตย์สิบเก้ากันยาก็ดาวพระพุธนะสิบเจ็ดหรือสิบเก้ากันยาไปแล้วมีเกณฑ์จะได้ริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกับคนในครอบครัวหรือไม่ก็บ้านที่ดินยานยนต์มีเหตุฉันต้องริเริ่มมีเหตุใช้เงินใช้ทองในการลงทุนครั้งนี้ นะฮะ ประมาณนี้สวัสดีครับ